กราบสบายดีพี่น้อง ขอกราบสบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง แม่ตาเข้าครัวพี่น้องจ้ะ ปิ้งเขียด เขียดที่เฮาได้มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทั้งปิ้งทั้งแกง ตอนเพลน่ะแกงใส่ผักดังขมใส่กับแป้งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อันวันนี้มื้อแลงมาปิ้ง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง แม่ตาน่ะมีอยู่เหล็กอันนี้นะ แต่ยังบ่คัก ยังมันหนีบอยู่ ย่านมันหลอดป่องเบิดหั้นนะ แล้วมันหนีบใส่ไม้ปิ้ง มันจั่งพลิกสบาย มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงหว่างเที่ยงก็ยังแหน่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย แบ่งไว้กินแลงแหน่ มากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อ ปี้งเขียด ปิ้งเขียด จ้ำแจ่วบักพริกดิบ ตำบักแตงนำพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อสุขุสุคน มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กินปิ้งเขียดนำลูกเด้อ คุณป้า มาเด้อคุณป้าเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคน มาเด้อบ่าวพันเด้อ กินปิ้งเขียดเด้อบ่าวพัน กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเด้อ เหลืองอ้อยหอยเลยเด้อ ปิ้งเขียดเฮาก็ได้ อืม กำลังเหลืองอ้อยหอยเลย ไฟอ่อนๆ มามามา มากินข้าวแลงนำกันเด้อสุขุสุคนนั่นแหละ ให้น้องคิดยำหมากแตง ยำหมากแตงตำกินกับปิ้งเขียด หมากแตงเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ยังไปเก็บยังพอได้กินอยู่นะ แตงอันหมากปลายมันออกตามแหนงมัน
สวัสดีป่าลุง
นี่เด้ หมากน้อยมัน ยังพอได้กินกรอบๆแกรบๆอยู่ได้นะ อ่อนๆ หมากแตงน้ำหมอก อืม นี่ นี่ นี่
บางหมากกะหวาน
แม่น หมากแตงยามนี่นะ มันอ่อน มันถืกน้ำหมอกนี่ พอดีแกรบๆเลยนี่ แซ่บๆ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินตำหมากแตงปิ้งเขียดนำกันเด้อ อาหารแลงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พากันหดสวน หากะขึ้นหว่างมืดนี่ หดทั้งหมากสาลีทั้งหมากพริก หด พวกหนุ่มๆเพิ่น ซ่อยกัน มืดพอดีแล้ว ตาขึ้นมาก่อน บูชาเข้าครัวปิ้งเขียดถ่า อาหารบ้านเฮา แนวใดก็พากันสู้พี่น้องเอ้ย บ่สู้สิเฮ็ดแนวใด บ้านเฮาก็ต้องได้ปลูกได้ฝังเป็นอาชีพเสริม บ่แม่นสิเฮ็ดนาขายข้าวแล้วก็ถ้าขายแต่ข้าว บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องได้ซอกได้หาตื่มๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิมีใช้ในครอบครัว จักหน่อยก็เก็บนู่นนี่นั่น จักหน่อยก็บุญนี่ เก็บอีกนี่ เอามาแต่ไส เฮาก็ต้องได้ซอกได้หาหั้นแหละ เป็นธรรมดาบ้านเฮา บางคนว่า อันผู้บ่เข้าใจเนาะ ก็เว้าให้ คันผู้เข้าใจก็เพิ่นก็บ่เว้าให้แต่ว่าผู้บ่เข้าใจก็เว้าให้เฮาเฮาก็บ่ได้ถือสาดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเว้าก็อย่า เพิ่นอยากเว้าก็แล้วแต่เพิ่นเฮาก็บ่ได้ถือสาดอก เฮาก็ถ่ายไปของเฮา อยู่ไปส่ำเฮามี กินไปส่ำเฮามี บ่ได้ถือสาแล้วก็บ่ได้บังเบียดไผ เฮาอยากได้เฮาก็ต้องหาได้สู้ซน ทุกอย่างนะต้องได้ทุกข์ ลำบากจังได้พี่น้องเอ้ย เฮาอยากได้เฮาก็ต้องได้สู้ซนแน่ บ่สู้ก็บ่ได้บ้านเฮา แต่ไปหากรุงเทพก็ยังได้สู้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินกีบหนึ่งบาทหนึ่ง ถูกคือกัน พี่น้อง กำลังลงมือตำแล้ว เชฟเก่า
สบายดีพี่น้อง จำยั่วๆจำมั่วๆสูตรยั่วไม่สูตรยั่วไปเลยจำสูตรไม่ได้
ตำมั่วสูตรยั่วสายตา เทผงนัวลงรัวๆแซ่บนัวดี
อะไรหมอไปก่อน
ข้าวหมักหวานหวานสดๆหวาน
น้ำส้มหวานหวาน ตำหมักแตงกินกับปิ้งเขียดมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อ่าปีเขียนเบิ่งเนาะ ปีเขียน
นี่ เรื่องไอ้ห้อย พอดีเป็นตาแซ่บ เออขาดเมื่อวานเนี่ยเด้
ลายปานนั้นเนาะ
เออแกงเนี่ยเด้องเวนเนี่ย หลายเติบยัง ขุบน้ำบ่ทันแลน เขาขั้นน้องก็มีปลาหยาเด้
จุ่มเล่น ใส่ผ้า
อ่ามันเต้นออกผู้ <coughs> คำหัวออกหัวหน้าปอนบุก็มีอยู่
เพชรจะออกหู
อ้าว ใส่จักมัก
สี่เหรอ
หือ <laughs> เรียบร้อยแล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกันนะพี่น้อง ตำหมักแตงปิ้งเขียด อันนี้แกงเขียดจะพักดังคม อันนี้แจ่ว แจ่วพริกดิบ
เมื่อวาน
กินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
พี่น้อง
มิดเลย
เอาเอาทุกคนเด้อเบ้อ
มิดเด้
อาบน้ำคือว่า
มิด มาเด้อ
เป็นไปแต่ เอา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  น้ำก็ยื่นบนนั้นก็ ที่แกะไว้
ลงมาไปใส่
ยังเด้เอิ้นฮักว่ะ
หัวอีกได้ ไม่ร้อยสิไปหายังน่ะ
น้ำเลือดเปื่อยแล้วก็เย็นอยู่แบบ
บ่ไปหัวโคม
บ้า
เอาหัวโคมมาไต่อีกนะนะว่าแม่สิป้อนเขา
ได้ไต
ได้ใส่
มาตั้งที
มากินข้าวไว้ลูกไหม
เอ้าบ่ได้ไต่อีเพิ่นปุด
ไม่ได้เปิดซื้อ
ปิด
คือหมออะไรเจ้าไก่มาปี
ไ
ไก่มาครั้งนึงแล้วไก่
ร้อนนะ
เยี่ยๆยาว
อือ
ไม่ดูของทางได้เลยแก เจ้าของเจ้าขอเตือนมาต้ม เจ้าขอเตือนมาต้มเอาหาหม้อมันก็ไม่อยู่บนเนาะ
เอาห้ามเฮ้ยหน่อยนะ
มันอยู่มันยังกับมันจังมันตะไก่เลย
เรากินแล้ว
นั่นจะแม่ขึ้นเขา ว่ามันอยู่ขอเขาอ่ะ
ดูมันกินบอกแม่
จับไปฟังไว้บ่วะ
เอามาค้างให้เอา
มากินอยู่พี่มาลงไหม
มาใช้กันหน่อย
เนี่ยคุกน่าจะตัวน้อย
อือแม่เอาเพิ่น
เนี่ยมันมีตัวใหญ่มันมีคนปลูก เที่ยวจอดแต่รถจับเสีย
หลายสมควรเลย
ให้เรื่องหมูต้องผ่านแหววก่อนให้ไม้ก่อน
มาภายใต้ระเบิด เบิดเงินใจจะไปคือลูกนี้
ไอ้ลุงเลย ดึกเลย
ตึ๊ดนะ ว่าง พ่อและตื่นหาปลาเป็น ปลาจันจองโตเอา เราไปอยากขับไปอีกนะ
หาไอ้ตัวนี้
พยายามอยู่อยู่มาสบาย ภายใต้ชื่อเรียก
โอ้ยเราว่า
ไปผมให้
แล้ว
เออ
กินไหนกินไปเลย ถามได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเราขอทุกคนนั่ง มาเอาหน่อยไปเรียกเอาแต่ปลาขาว
ตึ๊ดเลย
ที่ได้ไอ้ตัว ที่จะไม่อยากเชื่อ
มือนะ
อืมเออเออเออ แค่เขาไปอยากเกลือแล้วถ้ามันถือก็เอาหมดแล้ว
มันถือ
นี่เราก็จะว่า
ลองเดี๋ยวกินบ่ได้ กินทำไมก็พอ
จูบว่าเนาะ เอาใหม่ออกมา
นางบอกว่าคนระวังไม่มีไป จำคอนตายเลย มันจะโค้ง
จะทำใต้มาหันจะย้องพันแล้ว
โอ้ยกูปีนกูทำว่า ต้องการกับกู
เป็นผีพายอยู่ในน้ำในน้องมันจะอยู่ได้บ่คน
เราได้ปลูกเขาปะ
น้องเจ้าของที่เก่า
ตัวชมพูเขายังงอกินเนาะ
ทำคำช็อตมันอยู่ น้อย
มันลึกมันมาดู
เรื่องเรื่อง
เออเอากับยัง
ข้าวเดียวมันโอ้ยมันคิด
อืม
แล้ว
ปิ่งจะเป็น
เมื่อวานนี้กินกับแต่เพศแล้วแรง
ซัก
จำเอ็น จำเอ็นแต่
ชื่อว่าน้ำตาล
เบา
อาพุ่งชื่อ
อ่ะไม่เสียกชื่อ
คนใดปีห้าคนใดปีห้า
มันจ้ามเอ็นอยู่บ่ผม
น้ำลายมันเราไม่ติดเนาะเอาใหม่
อันนี้บนปั้นอันนี้นะ
ไป
อันนี้บนไว้เสือ
ได้ได้ได้ มันอยู่งัวละ
ปลูกอยู่เนาะให้น้ำมาปลูก
หน้าปวด
ไอ้ไปครับ เอามาจัดเอาไปไหนก็มาเด้อ
ปลูกหน้าเขาเขาก็ให้ปลูก แต่สิ สิลุกน่าจะปลูกให้หมูกิน
เออ
อยากทำอะไรอย่างที่หอกว่าจะปลูกปลูกมาจี หามันได้อย่างเขาบอกว่าจะปลูกมาจีห้ามปลูกมันนั่นมันใจดีเนาะบอก
เจ้าของเขาเขากิน
ว่า เราไม่ให้กินเก่งแบบนี้
ปลูกไปเก่าครับ เป็นหมากน้ำมันอันเป็นคนจีนก่อน ปลูกไปเก่าแถวหน้า
มันแดงมันหันตัวใครจะมาแล้วมันจะรีให้ก็ได้
ไม่ไรโอเค
เรื่องเลยเรื่องเลยโอ้
อันนั้นแล้วถึงไปปลูกที่หน้าเขาไม่แบบโอ้ยเขาพ่ออยากให้ปลูกเบิดปลูกแล้วนี่นะ
กินแต่ขา
เอามาหาเนาะ
นี่นะเขาว่าปลูกปลูกบ้าปลูกปลูกมีขึ้น
ขาใหญ่นะ
ใช่อยู่ที่วัดอันนี้ เราเราเฮียงเราเรา
โอ้ยโอ้ยเลยนะ
อีอี
จะปลูกนี่กันมันเป็นหมากนะมันทำมันหมดเอาจิ้ม
ตาเขาปลูกอย่างเงี้ยเนาะ
น้องบอกว่าตอนตอนอยากปลูก คือย่ำปลูก
บ่สิพัง
หมอกทาง อันนี้จะเป็น กินกันมุ่ง ยากก็ง่ายหน้าหมูยังอยากปลูกหน้าได้เองสบาย
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี้ก็พอกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดี